ก็ขอกราบสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมา ทดลองกันอีกแล้วนะครับ
ทดลองการที่
นี่นะครับ
ทำงาน
มีไข่
มาลองดูเดี๋ยวเอาเอาเกลือใส่ก่อนไหม
ไม่ต้องไม่ต้องแค่นั้นแหละ
อันนี้เหรอ
นี่นะครับ นี่นะครับ
นี่นะ
เดี๋ยวถ้าวางมันก็จะกิ้งกิ้งใช่ไหมครับ
ใช่ไหมใช่ครับ แล้วก็จะวางลงไป
นี่นะครับโอ้มันก็จะกิ้งอยู่เหมือนเดิมนะ กิ้งไหม ต้องเอาเกลือใส่
บอกแล้วลองเกลือใส่ก็ไม่ใส่ หนูอยากถ่ายคลิปกับพี่เปอร์
ใช่ไหม
ใส่ลงไปไป
ปุ๊
ให้มันแบนๆแบบนี้นะ
พอละ นี่นะครับเดี๋ยวดูกันมันจะทดลองได้ไหมมันจะทดลองได้ไหมอ่ะ ผมเห็น
นี่
โอ้โอ้โอ้ my god
เออโอ้ my god ไปไปไปข้างในบ้านกันไปไป
โอ้โห
ไปถ่ายคลิปข้างในบ้าน
ปูปู
ข้างในบ้านก็จะเป็นแบบนี้นะ บ้านก็จะจนๆหน่อย นี่คือ Siren Head นะ Siren Head ของที่แม่ วาดไว้ของแม่ที่แม่ที่แม่หนูวาดไว้นะ แล้วก็ที่พี่เปอร์วาดไว้ นี่นี่นี่สวยไหมสวยกว่าแม่หนูเลยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นกระจูไหมเนี่ยมีกระจูด้วยเนี่ย
มีที่ไหน เดี๋ยวนี้ผมขอลาจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ